สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยทำกล้วยจี่ ขนมของ เด็กต่างจังหวัดเนาะ ตัวนี้นะคะ คุณยายจะทำให้พี่อ้อยทานบ่อยๆนะคะ ก็คือจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ ที่งอมๆเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยพาไปดูกล้วยว่างอมขนาดไหน มากๆนะคะ พี่อ้อย ทานไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาเอามาให้ตั้งเครือหนึ่งเนาะ พี่อ้อยทาน ก็เอาไปอบบ้างนะคะ อบบ้างแล้วก็ทานดิบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนดีๆเนาะก็จะมาเชื่อมนะคะ เชื่อมแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ตอนนี้ เราทานหวานจัดไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้เชื่อมเลยนะคะ ก็จะมาทำแบบนี้อ่ะเนี่ยพี่อ้อยเอามาจี่ เป็นกล้วยนะคะ แล้วก็มะพร้าวนะคะ แล้วก็แป้ง ตัวแป้งพี่อ้อยจะใช้2ตัวเนาะเป็น แป้งข้าวเหนียว กับแป้งข้าวเจ้า ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย อันนี้พี่อ้อยไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยเขางอมเนาะ เสียงพอดีลูกใช้ปั๊ม <laughs> เสียงดังมาก พี่อ้อยลืมไป ลืมหยุด เทปเนาะ เมื่อกี้ลืมหยุดกล้อง ก็จะมีเสียงปั๊มน้ำดังเข้าไปมากๆเลยนะคะ ขอโทษทีเนาะ